โอเคก็สวัสดีกับทุกคนที่กำลังรับชมกันอยู่ในตอนนี้กันด้วยนะครับอยู่กับเรานะครับหมีนะครับผู้ดำเนินรายการเพียงหนึ่งหนึ่งเดียวในช่องช่องนี้นั่นเองในตอนนี้นะครับก็ขึ้นปีใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนที่กำลังดูกันอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับผมนะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะครับผมสาธุก็ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กับการวาดภามคนรับจ้างตายนะครับผมจากสำนักพิมพ์ของภูนิก้านะฮะเป็นนิยายเรื่องหนึ่งที่ผมนั้นชื่นชอบเลยเลยครับผมนะมีทั้งเวอร์ชันนิยายแล้วก็เวอร์ชันหนังสือการ์ตูนด้วยนะครับผมนะเออแล้วก็เป็นของคนไทยนะครับผมนะเรื่องนี้นะเออเอาจริงก็น่าจะไม่แก่เกินไปมั้งที่พวกนายจะถึงขั้นไม่รู้จักเอ่อสำนักพิมพ์ภูนิก้าเลยเนี่ยฮะเออพวกนายน่าจะพอรู้กันบ้างบางคนละมั้งเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับไอ้เจ้าพามนี้กันสักหน่อยนะครับว่าเขาเป็นอะไรยังไงหรืออะไรยังไงนะเออก็ในชื่อเรื่องนะครับพามคนรับจ้างตายในชื่อก็บอกไว้แล้วใช่ไหมว่าเจ้าหมอเนี่ยมันรับจ้างตายเว้ยซึ่งอะไรว่าทำไมถึงรับจ้างตายมันตายได้ครั้งเดียวไม่ใช่เหรอทางสำนักพิมพ์พูนิก้านะครับจะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นแนว dark fantasy นะครับหรือว่าแบบคุณไสยมืดๆหรืออะไรที่มัน dark ๆหน่อยนะฮะแต่ก็มีความแฟนตาซีร่วมด้วยซึ่งเจ้าพามเนี่ยการที่มันรับจ้างตายได้เนื่องจากเจ้าหมอเนี่ยมันเป็นอมตะเว้ยและการที่ได้เป็นอมตะเนี่ยนะครับมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่แล้วปะวะแน่นอนครับมันต้องมีการแลกเปลี่ยนที่ทัดเทียมกันอยู่แล้วนะครับจากในเรื่องของ Full Metal Alchemist ได้บอกเอาไว้นะฮะสิ่งที่ได้แลกจากการเป็นอมตะนั่นก็คือพามนั้นนะครับเขาจะไม่สามารถที่จะหลับได้เว้ยซึ่งหนทางเดียวที่เขาจะหลับได้นะครับก็คือเขาต้องตายเว้ยซึ่งไอการตายนั้นอ่ะมันต้องไม่ซ้ำเดิมด้วยนะครับถ้าการตายนั้นซ้ำเดิมนะฮะระยะเวลาที่จะได้นอนก็จะลดลงเรื่อยๆนะยกตัวอย่างเช่นว่าหากเจ้าหมอนี่นะครับโดนยิงไปครั้งแรกแบบยังไม่เคยโดนยิงเลยอะไรเงี้ยก็จะได้นอนเต็มๆไปเลยประมาณ สิบแปด สิบเก้า ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ครับผมและสมมุติถ้าโดนยิงครั้งที่สองเวลาก็จะลดลงเรื่อยๆนะฮะแบบอาจจะลดเหลือ สิบเจ็ด สิบหก เรื่อยๆเรื่อยๆจนมันถึง limit แล้วมันก็ได้นอนเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะเออประมาณนั้นนะไอ้เจ้าหมอนี่นะครับก็เลยสรรหาวิธีการตายที่ไม่เหมือนเดิมนะฮะแตกต่างจากเดิมและแปลกมากกว่าเดิมนะฮะเพื่อให้ตัวเองนั้นได้นอนเต็มอิ่มนั่นเองนะครับเพื่อได้นอนเต็มอิ่มนะครับก็เลยต้องหาวิธีการตายที่มันแปลกไปเรื่อยๆนะฮะเอออะไรประมาณนั้นก็เลยเป็นที่มาของพามคนรับจ้างตายนะครับผมนะเออประมาณนี้หากท่านใดนะครับสนใจในเนื้อเรื่องนะครับก็สามารถไปตามอ่านได้นะครับในพามคนรับจ้างตายทางเพจภูนิก้านะครับไปหาซื้อมาอ่านกันได้เลยนะครับนี่เรามาขายของให้เขาอีกแล้วเลยเนี่ย เสมอมาเลยนะครับผมนะเออเอาล่ะทุกคนเรามาเข้าสู่ตัวงานกันเลยดีกว่านะครับผมจริงๆแล้วนะครับการวาดภาพนี่นะครับมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมได้วาดเว้ยคือผมอ่ะเคยวาดภาพไว้เมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ผมอ่ะในตอนนั้นผมก็คิดว่าเอ้ยผมอยากเห็นการพัฒนาของตัวเองเว้ยดังนั้นผมก็เลยว่าเออเอาว่ะงั้นภาพนี้จะเป็นภาพที่ผมจะวาดในทุกๆปีปีละหนึ่งครั้งนะครับในช่วงท้ายปีผมจะมาวาดภาพภาพนี้เสมอมาเว้ยซึ่งผมก็ทำแบบนี้มาต่อเนื่องเป็นปีที่สี่แล้วนะครับซึ่งภาพนี้เป็นภาพที่สี่แล้วนั่นเองภาพที่สี่ก็คือภาพในปัจจุบันใช่ไหมนะฮะงั้นเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูภาพในอดีตนะครับตั้งแต่ผมได้เริ่มวาดครั้งแรกยันถึงปัจจุบันเลยเนี่ยเริ่มจากภาพที่หนึ่งครับผม อันนี้คือภาพที่หนึ่งนะฮะภาพที่สอง ภาพที่สามนะครับแล้วก็ที่สี่ก็คืออันปัจจุบันเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองมาเรียงให้ดูเว้ยว่าการพัฒนาของผมนั้นเป็นยังไงตั้งแต่หนึ่งมายันสี่เนี่ย ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหก็พัฒนามาไกลอยู่เหมือนกันนะฮะค่อยๆหน้าสวยขึ้นเรื่อยๆนะฮะไอ้เจ้าหมอนี่ <laughs> เจ้าพามสำหรับนักวาดนะครับมันอดไม่ได้หรอกนะฮะที่จะได้เปรียบเทียบการพัฒนาของงานตัวเองนะครับว่าเอ้ยในเมื่อก่อนกับตอนนี้เรามาไกลขนาดไหนกันแล้วนะฮะก็หลังจากที่ผมได้เห็นรูปผมก็รู้เลยโอ้หลายๆปีผ่านมานี่มันก็มีการพัฒนาอยู่จริงๆนี่แน่แล้วก็ดีขึ้นจริงๆนี่แน่อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งไอตอนที่ผมได้วาดภาพพามในปี สองพันสิบแปด นะฮะในตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเอ้ยภาพมันสวยมากๆเลยเว้ยผมได้ใช้ความสามารถของตัวเองในปีนั้นตอนนั้นอะแบบเอ้ยเต็มที่แล้วก็รู้สึกแบบอืมเป็นงานที่ดีของปีนี้เลยเนี่ยผมรู้สึกชอบมากๆเลยเว้ยพอได้ดูภาพของหลายๆปีเนี่ยครับมันก็ได้เห็นถึงการพัฒนาของลายเส้นตัวเองเว้ยว่าเอ้ยกว่าจะมาถึงปัจจุบันนั้นเมื่อก่อนเส้นเราเป็นยังไงแล้วก็แต่ก่อนใช้วิธีอะไรในการลงสีหรือแบบไหนยังไงเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนตรงส่วนไหนไปบ้างนะฮะและภาพล่าสุดของเรานั้นแตกต่างจากอดีตมากน้อยแค่ไหนนะฮะหรือว่าจริงๆแล้วตัวเรานั้นยังคงย่ำอยู่กับที่อยู่นะฮะมันเป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยแหละครับผมนะเออซึ่งถ้าถามผมว่าในรูปที่สี่นั้นแตกต่างจากรูปก่อนๆยังไงนะฮะผมมองว่าในรูปเนี้ยผมมีการพัฒนาเรื่องการลงแสงขึ้นมามหาศาลเลยเลยฮะดูจากถ้าเทียบกับภาพเก่าๆนะครับก็รู้ได้ว่าแสงมันค่อนข้างที่จะไม่คุมโทนเท่าไหร่นะฮะแต่ของครั้งนี้นะครับรู้สึกว่าแสงมันช่างอร่อยซะเหลือเกินรู้สึกมันกลมกล่อมมันคุมโทนเหลือเกินเนี่ยก็มันก็เป็นไปตามประสาคนอวยงานตัวเองเลยฮะก็ประมาณนั้นแหละมั้งครับเออ ซึ่งไอ้เจ้าตัวแสงในภาพในภาพนี้นะครับก็คือแสงมันจะมาจากทางด้านบนเป็นแสงที่ค่อนข้างที่จะสว่างแล้วก็เป็นไปทางแสงสีส้มๆนะครับ ความสว่างนะครับทำให้เห็นได้เลยนะครับว่าตรงส่วนของด้านหลังของผมของพามนะครับมันจะเป็นแบบสีออกโทนขาวไปเลยนะฮะอย่างที่เห็นซึ่งถ้าอิงจากความเป็นจริงแล้วนะครับผมด้านหลังมันก็คงไม่สว่างอะไรขนาดนี้หรอกนะฮะแต่ก็มันเป็นเทคนิคนึงในการวาดภาพนะแล้วผมก็เลยอยากลองหยิบมาใช้ก็เลยลองหยิบมาใช้กับภาพนี้แล้วมันก็ออกมา work อยู่เหมือนกันนะครับผมนะและในตอนนี้นะครับมันก็มาถึงในช่วงของการเก็บรายละเอียดของงานแล้วนะครับในตรงนี้นะครับเราก็ใช้การทับเส้นเก็บรายละเอียดงานกันนะครับผมนะ ก็เช่นเคยครับ เนื่องจากเราไม่ได้ตัดเส้นอะไรละเอียดขนาดนั้นนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็เลยต้องมาใช้การทับเส้นนะครับ เก็บรายละเอียดในส่วนที่มันเห็นว่ามันมียังมีความรกอยู่อะไรทำนองนี้นะครับ อย่างเช่นตรงของหมวกหรือว่าตรงของเส้นผมนะครับ เราก็จะมาเพิ่มรายละเอียดตรงบางส่วนเข้ามาเนี่ยเพิ่มรายละเอียดต่างๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงผมนี่ก็คือเพิ่มความแบบว่าหัวกระเซาะกระเซิงนะครับ หรือว่าจะงอยผมไปผมอะไรต่างๆเข้ามานะครับ เพื่อให้มีความเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นนะครับ ไม่แข็งจนเกินไปนั่นเองนะครับผม และหลังจากที่เรานะครับเก็บรายละเอียดจนเป็นที่น่าพอใจสำหรับตัวเองแล้วนะฮะ ก็เข้าสู่กระบวนการวาดฉากหลังนะครับผมนะ ซึ่งในส่วนของตัวฉากหลังนะครับ ผมจะอิงตามรูปแบบที่ผมได้เคยวาดเอาไว้ในงานก่อนๆนะครับ แต่ว่าก็จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรขึ้นมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ พัฒนายิ่งขึ้นหรืออาจจะถดถอยลดลงก็ไม่รู้นะครับ และพอเราทำฉากหลังอะไรสำเร็จเสร็จสิ้น งานก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันครับผมโอเคครับทุกคนงานก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่า ถ้าคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างใต้ description ได้เลยนะเว้ยพวกนาย ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับภาพภาพนี้แล้วก็ตัวผมก็ต้องขอจากลากันไปก่อนนะฮะสำหรับใน Speed Paint คลิปหน้าจะเป็นใครหรืออะไรนั้นก็รอดูกันได้เลยนะเว้ยพวกนาย เอาละงั้นตัวเราก็จากลากันไว้ก่อน แล้วเจอกันแยกย้ายกันได้แล้วล่ะพวกนาย